หมายความว่ายังไงนิชาแม่ไม่ตลกนะลูก หนูไม่ได้โกหกแม่ใช่ไหม
หนูไม่ได้โกหกจริงๆนะคะแม่
หืม ไอ้แก่ตัณหากลับเอ้ย สัตว์และเลวจริงๆกล้าดียังไงถึงทำกับฉันแบบนี้ เฮ้ย ไอ้แก่ นี่แกทำบ้าอะไร นี่มันเตียงนอนฉันนะสัตว์และเลวเอ้ย
นี่คุณติ่งคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไอซี่ นี่แก แกเป็นชู้กับผัวฉันเหรอ ไอ้อิชาติชั่ว
พี่ติ่งค่ะคือหนูหนูขอโทษค่ะคือ คือว่าเรื่อง
ไม่ต้องมาแก้ตัว พวกแกสองคนตาย
เซอร์ไพรส์
อะไรเซอร์ไพรส์อะไรกันนี่ พวกแกเล่นบ้าอะไรกัน
คุณลืมเหรอคะที่รักว่าวันนี้วันอะไร
ใช่ค่ะวันนี้ก็ วันเกิดพี่ติ่งไงคะ ตกใจไหมเอ่ย
คิดว่าฉันตลกไหม จะแก้ตัวว่าที่มานอนกกกันวันนี้ ก็เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดฉันน่ะเหรอ
ใช่สิจ๊ะที่รักผมจะมีอะไรกับไอซี่ลูกน้องคุณได้ยังไงจริงไหมจ๊ะลูก ผมก็แค่อยากแกล้งคุณเฉยๆน่ะอย่าโกรธผมเลยนะ ผมอ่ะนัดแนะกับน้องไอซี่มาเซอร์ไพรส์คุณนั่นแหละ ไม่คิดว่าคุณจะโกรธขนาดนี้อ่ะ
พวกเราแค่ล้อเล่นนะคะพี่ติ่งอย่าถือสาอะไรพวกเราเลยนะคะ
ฉันถือฉันไม่โอเค ฉันจะบอกความจริงอะไรให้แกฟังนะไอ้แก่ วันเนี้ยฉันตั้งใจจะมาบอกเลิกแกเหมือนกัน ที่รักขึ้นมานี่สิ นี่การแฟนใหม่ฉันเอง เราเลิกกันเถอะคุณม่อน
การ อย่าบอกนะว่าคุณแอบคบกับรุ่นพี่ของฉันอะ
นี่อย่าบอกนะว่าคุณเป็นชู้กับสามีของพี่ติ่งเขาอะ
ฮะ การ นี่การก็หลอกพี่เหมือนกันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนนี่อะไรกันคุณติงลี่ คุณอย่าบอกนะว่าคุณมีชู้และชู้คนนั้นน่ะไปฟังกับน้องไอซี่
ก็เออสิ และที่สำคัญ นิชา ก็เป็นลูกของการไม่ใช่ลูกของแก
ฮะ คนนี้เนี่ยนะเป็นพ่อของหนู
เฮ้ย ไหนไหนก็ไหนไหนละพอกันที่งั้นเราเลิกกัน เพราะจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดคุณหรอก จริงๆแล้วผมกับไอซี่แอบคบมาตั้งนานแล้ว ที่รักจ๋าทำงานเสร็จหรือยังจ๊ะผมมารับแล้ว
เสร็จพอดีเลยค่ะ ว่าแต่วันนี้เราจะไปทานอะไรกันดีคะ
นั่นน่ะสิคิดอะไรกันดีเลยจ๊ะ
ขอโทษนะคะพี่ติ่ง พอดีว่ามีเอกสารลูกค้าที่จะต้องเซ็นนิดนึงอะค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่เซ็นให้ ดีนะเนี่ยที่พี่ยังไม่ได้กลับบ้านน่ะ
ผมเบื่อขี้หน้าคุณเต็มทีแล้วคุณติงแล้วก็เบื่อที่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคุณเองก็นอกใจผมก่อน น้องนิชาก็มาใช่ลูกผมสรุปเราเจ้ากัน
แล้วคุณเหรอไอซี่จะเอายังไง คุณจะเลือกใคร
ไม่ต้องมาถามฉันเลย คุณนั่นแหละจะเอายังไงกันแน่ มีลูกอยู่แล้วทำไมไม่บอกกันก่อน
คุณหัวอะไร มีอะไรน่าขำเหรอ
ก็ตลกคุณไงไอ้แก่หน้าโง่เอ้ย ทุกอย่างมันเป็นแผนของฉันเอง ฉันโกหกทุกอย่างเพื่อให้แกสองคนสารภาพความจริงออกมายังไงล่ะ คุณการอ่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรกับฉันสักนิด
นี่พี่ติ่งหมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันรู้ความจริงมาตลอด ว่าแกสองคนเป็นชู้กัน ฉันก็เลยวางแผนเพื่อที่จะตลบหลังพวกแกสองคนยังไงล่ะ
เป็นไงครับคุณไอซี่เซอร์ไพรส์ไหมครับ เฮ้ย
ไป
นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยจับผมมาทำไม
ใจเย็นๆ ฉันไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับคุณ แต่ฉันมีเรื่องที่จะบอกคุณต่างหาก
เรื่องอะไร
แฟนคุณเป็นชู้กับสามีฉัน
ไม่จริงอ่ะไม่มีทางหรอกไอ้ซี่เขาไม่มีทางนอกใจผมหรอกเขารักผมคนเดียวอย่ามาพูดบ้าๆ
วันเนี้ยสามีฉันกับแฟนของคุณมันไปนอนกกกันอยู่ที่บ้านของฉัน ถ้าไม่เชื่อ ก็ดูนี่ซะ
คิดถึงพี่ไหมจ๊ะ
แหมก็ต้องคิดถึงสิคะ
แหมพูดเพราะอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็ให้เงินเพิ่มสินะจ๊ะ
นี่ขอบคุณนะคะพี่มอนรักที่สุดเลย
พ่อคะน้าคนเนี้ยใครคะ
อ๋อน้าคนเนี้ยรุ่นน้องที่ทำงานพ่อเองเดี๋ยววันเนี้ย น้าเขาอ่ะจะมาทำงานที่ห้องพ่อนะลูก
โอเคค่ะ
นิชาวันเนี้ยวันเกิดคุณแม่เดี๋ยวหนูนิชานะไปเอากล่องลังหลังบ้านมาทำป้ายเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่กันนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแม่กลับบ้านมาลูกก็ตะโกนว่าสุขสันต์วันเกิดนะคุณแม่คุณแม่จะดีใจนะจ๊ะ
โอเคเลยค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูทำให้นะคะ
จ้า
ฉันแอบติดกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้านตอนคุณไม่อยู่ ถึงได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ว่าคุณวางแผนให้ลูกมาเซอร์ไพรส์วันเกิดฉัน แต่ลูกไม่ได้โง่ ลูกฉลาดพอที่จะรู้ว่าคุณพาชู้มากกที่บ้าน
และผมก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็เลยรีบมาที่นี่กับคุณติ่ง เพราะอยากจะมาเห็นน้ำหน้าของคุณ ว่าคุณจะนอกใจผมจริง
ฉันเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้หมดแล้ว ทุกซอกทุกมุมที่พวกแกสองคนมาทำบัตรสีกันที่นี่ เราเลิกกันเถอะคุณม่อน
เช่นกันนะครับคุณไอซี่ ขอให้คุณมีความสุขกับไอ้แก่ตันหากลับนี่ เราเลิกกัน
ใจเย็นนะ คือผม
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันไม่ใช่ควาย จะไปตายที่ไหนก็ไปเลยไป มาแต่ตัวก็ไปแต่ตัว ไป แม่ขอโทษนะลูกสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ตกลงว่าหนูเป็นลูกใครกันแน่เนี่ยน้าคนนี้หรือพ่อม่อนคะ หนูงงไปหมดแล้ว
หนูอ่ะเป็นลูกแม่กับพ่อม่อนจ้ะ ไม่ใช่ลูกของคุณการหรอก แต่เรื่องราวทั้งหมดมันเป็นแผนของแม่เพื่อที่จะให้พ่อม่อนสารภาพผิด
นาก็ขอโทษนะลูกที่ทำให้หนูสับสนนะ
แล้วต่อไปนี้พ่อม่อนจะไม่กลับมาหาเราเลยใช่ไหมคะ พ่อม่อนจะไปอยู่กับชูใช่ไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อม่อนจะไปอยู่ที่ไหน แต่พ่อม่อนน่ะจะไม่กลับมาหาเราอีกแล้วนะลูก
แล้วแม่ไม่ดีตรงไหน ทำไมพ่อม่อนต้องไปมีชู้ด้วย
คนเราอะถ้าไม่รู้จักพอก็จะเป็นแบบนี้แหละลูก เดี๋ยวโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวหนูก็เข้าใจเอง
จำไว้นะลูก การนอกใจและทิ้งครอบครัวไป มันเป็นสิ่งที่อภัยให้ไม่ได้ แม่สัญญาว่าแม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด จะไม่ให้หนูเป็นภาระของสังคม แม่รักหนูมากๆนะคะ
หนูก็รักแม่นะคะ